อัญชันหาปลวกกิน วัยป่วนจริงๆหนอ ซนซน นิ่งได้ก็แค่ตอนหลับ พอตื่นขึ้นมา พี่ๆดูสิครับ ดูสภาพ สภาพที่ว่าก็คือสภาพมือหมอแหละพี่ๆ ดูเขี้ยวของอัญชันกัดมือหมอและพี่เลี้ยงสิครับ เจ็บมากๆ พี่ๆที่สถานีบอกว่าอัญชันกินนมเก่งมากๆ เป็นนมจากทางบ้านที่พี่ๆส่งมาให้อัญชันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทางบ้านนะครับ ตอนนี้เนี่ยอัญชันกำลังอ้วนพีน่ารักเลยแหละครับ ก็ตามวัยเขาเลย แต่ พี่เชื่อไหมว่าอัญชันไม่เคยหยุดหิวหรอกครับ นี่ดูสิครับ เขาบอกว่าหมีชอบกินน้ำผึ้งใช่ไหมครับ เจออัญชันมุกนี้ไป หมดสภาพหมีเลยทีเดียว หมีอัญชันหาปลวกกิน ไม่รู้ใครสอน ก็ดูเธอทำสิครับ ค่อยๆแกะ ค่อยๆแทะกิ่งไม้ผุเหมือนกับกลัวว่าปลวกจะตกหายไป <laughs> แอดเล่าซะหมดสภาพหมีเลย จริงๆเนี่ยน้องกำลังฝึกปีนนะครับ แล้วก็ไปจับกิ่งไม้ผุแค่กิ่งไม้หลุดติดมือเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้เกี่ยวกับปลวกเลย ขอฝากพี่ๆสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกเลยนะครับ ระบุสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายเพชรบุรีนะครับ เราก็จะได้เห็นสัตว์ป่ามีความสุขกินอิ่ม แล้วก็น่ารักแบบอัญชันตลอดไปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ